จอกันเนี่ยนักข้าวหนาดำพูดเถอเด้อมาแม่เทียมไรมันอัไรน่ดอกเบื้เอะกันเนี่ยเียมเนี่ยาเพท่านแหงม่นมีตะคิดตมมาได้พี่น้องเด้อเก็บเะน,นี้ยะดูกันตัวดำไม่บอกเชอะหน ว่าน่อยว่านี่มีวัดตอนไปดูเมืองสาวเลยนี่ตอนมักรีไขใมจัดอย่ามัดคาบวยามันไม่กินดูดกับเกลียวว่าน้อกน่ตัวงานเพราะว่า้าหดชวนเนี้ยหดตัวถทิดทัวแดนหดพาเข้าตรวเนี่ยก็ได้ ยังไม่คิดตูมบ่แหงค่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บกระเทียมแล้วก็คือสาวมืช่วยนี่ได้บางเทียนตัวได้มันไก่หน่ามาพัดอันอื่นได้เนี่ยจะจะไปเกี้ยวสิมันอยากไปเกย้ยวสิ ก็เอาโดดหนามปวเทา,ามันหามันจะเปื่อย,อยนะตัวไดมันอยู่ไกลบนหัวรพักอยู่แต่โรง,ง่ายมันก็ขาดขาทัวมันเก็บไปกินคูป,ปีคูป,ปีแนละอวนี่ก็เคยนะตัได้ะสื่อกระเทียมนยะยินกลุ่มปีกายปีเก็บคูป,ปีคูป,ปี ยำแล้วก็เอาน้ํามาช่หานไว้บ้านห่างๆบ่ได้หวานทีวันทีแต่หัวบ่ใหญ่ก็บ้านปูข้างๆนํานหัวใหญ่บ้านเอาก็ได้บ่หาสิ่นั่นดอกบ้านไปโลดบ่ได้ปูพอกระกกระดบ้านเนาอันนี้คือการเกีมาแต่ออก พวกสะอาดกระเทียมนี่มันเป็นสีนะถ้ามันไก่ไก่ปุ๊บใหม่ปุ๊บพักที่เข้าอันพดมันดูไรมันเป็นสีแต่มันก็ดีอยู่หรอกมันนะเพราะฉะนั้นมันเอาไปกินไว้ตัวนี้นะเก็บไว้กินใบดได้มันก่อนเพราะว่าเพาฒด่างพักแนวอื่นแล้วมันผ่ามันเปื่อย ไปกีบไปก็ยังดีเอ่านี้ก็นักีบไปก็ยังดีาไปกินใบกว่าแกงใบไนนะตัวกินต่ดีๆกับไปกินตอนถ่ายปีจังันกวมากัใหญ่เชียว้ามัวนี้กีบไม่ใหญ่ Tân đã được hình thức hào thần tù nằm tất cả nằm kèm sáng kèm nữa cái cầu mèo cái thêm đi nhau mọi người mọi người mọi người ไปใส่เย <c Ris ons> ี no ่ปลูกกระเทียมเปแล้วตีน้องยังไงปลูกถิ่มใบเอาอันนี้มาปลูกในไม่ได้ไปปลูกตัวไรมันในใหญ่สิเอาในใหญ่สินไปปลูกฟังไว้บนอันในอันในนี่เขาเน่าใส่ไรเนี่มันบางมันกวหนอนนายเจ้าอนี้ตาไว้ดือนปีน่ะตัวมันเดียวเราันจากพวกแห้งเลยนะ ที่นี่บ่ให้มันเฮียเก็บกับหานจะไปบ้านเนาะแบดเบิดกูชวนน่ะเอานี่ไปบ้านไว้บ้านในมันไว้กินผักกินหญ้าเบิดเนาะอยามน้มาบ้านในันบ้านดอกาว่าเอาซือมันจะใได้ว่ากะเทียดอกว่าซั่นดอกืตลดพี่น้อง บริพิเกตแบบยังดอกชื่อยุตลาดเน ท่าู yeah, it, it mm ้นัดหญ่เดี๋ยวมแน้องน้องอ่ะจะวาประเทศไกลๆแน่เบ้เนตั้งเนเออพุตั้งแตบุก่นจะนอามากระจดดขอนะขยีนั่นเลนะจะนอก่อนบุในงานบอ่ตัวไฮบุกบพักคณะสานี่มันจิเป็นยังนาทามันียกมันยังเหนบบุกบักเอาบุลกมันกาออกบวงามมันสีอร์เอไีนเอาไปกินเมืออ่าเอาจะไปถือสองห้เป็นเบงามมนจิงเลย ตอกบุลไป <Okay. S 2> เอามาเฮ็ดที่าท้ากะนะม่กิเรไปกิกนกับบุญญาเลยนะโอ๊ยปกปนะมันข้าซะก่อน,นเลยก็ยมนเาเนือหม่างนี่บุกินมาเยียบซึ่งก้ไปเลยเหลบยเก็บมันโตโตไปเก็บถิ้นเลยินมานถึ่ที่น,านจานาน่ยะกียบเราคก็กกจะกิน ก okay. okay. ็เ so ก็บมาแล้วก็ว่าชิเกียวก็ัอาจานตอหนยวโอเคพี่น้องกบเงห็ไปนเลยะเปนเบยรดูปอกกอนนี่มันเ่าบอลมนึ่งแลเนาะเป็นบาก็ได้แต่ประเทากระโดดอีกเ่นึงนี่มันแหงนเประเทศแหงถ้าจะเก็บมัเสาร์เ้นี่เก็บบง สวยดีละ่ะเก็บออกมาเนี่ยบริษัทบริกบักบป้าไปตัวนอันสีเมื่อได้มือ,พอพติเก้เป็นกระเบดนั่นหรอกโอแต่พอเพิ่มพัตัดชุดนั้นบอลขาดป้าเด้อปเป็นกระคูออดีตเนตัดเไปจะหอื้อเป็นน้ามันร้ายเลยบน,นแห้งร้ากว่าเก่าแห้ง้าเกิดห,หัวยังหัวน่อยยไป ปีนหน้าได้สิได้ขนาดนั้นนะเป็นตาเป็นกัน,นาหางมันบางทีจีลอะแต่ว่ามันสีมันสีดคุยแล้วมันสีออกนอไม้ได้นี่เป็นแบบเีเ็ออกนอไม้มันเป็นผู้โด่งมากนี่งามพี่น้องเนมะื่อได้ซื้อกินเนาะบ่าอยู่ในบริษัทกินจ็คเกอรอกระเทียมนี่แต่เอาละต้นจะคล้อง เรามาเลือพี่นางเด้อโคตรแาบผูกมันบอกเป็นเจไดมันคือเป็นกระเพาะหูเลยเนาะขนาดกระเพาะหูได้เกต้าผมนี่ยังเอาว่ามันมาแล้วคือปูกีบมันออกไปกีบไปกีบพังฟังไปวันนี้มันมาเกิดเป็นดอกสีขนาดก้าดอกบ้านัานี้ทั้งแดดกระเพว่ามันนี่แล้วยินีีก็เต็มกลางวันพอเพิ่งกระท้ยถิมน้ำ ประมาณว่าลายปวดก็ได้ใช้ถิ่มตัดถิ่มเอาจักตัดถิ่มถิ่มตายไปจักฮะจักเอาจักตัดตายเยู่ลนี่ยไปชีดได้เลยมันหดหนามันไก่บนหดหนามันจะแตกหากมันเปื่อยหากมันอันเน่าแล้วมันก็ไปจะฉีดกีบมันยังดีเราไปฉีดออกงอใหม่ดิฉีดออกไปงอใหม่ออกงอใหม่ไหมคะเจ้าฉีดจะโดยจะก่อออกม่อีกเลย กำบอกนอร้ายพอถอกได้พี่นาวงเนอร์เป็นตั้นแม็กีกันอย่้กซก้ไร่ไดรายไหวมาจะตัดถิ่มว่าไม่ได้รลาย กบอว่าโอ๊ยไ่อยากไลฟ์ไปได้เพระว่าอ้าวนี้่าไอยากไลฟ์เนาะแต่จริงกระเทียมนี่มันชื่อแพง้็ยังสามสี่หัวนีก่กรไล่รสิ่าสิตาขมันแห้งคเพิงไม่ดีนะเป็นวมาพ้นโต๊หรือเอาขม่าน,นี่นะ,ะวันกมันเหม็นมาชองสำนั่งทานนั่งทานครับโต๊ะ่ายนตัดงานเนี่ย นบอกเอว่าเอาน่ยมาเสีออกนอใหม่นั่นไปกินใบนใก่พน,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 นอกุ่นกหนยินบอไปหนังี่น่มมนอ,อ้คคึคมา่เสอนนาพ้นแหดูให้ร้านน,นั่นเอนี่พี่น้องอเท่ มาเห็ดเบี้ยช่วยในเด้อดูดด้านๆโมคขูมาปอกกระเทียมช่วยในเมื่อยดดเนี่กดกระชิตกนะเด็ดกับจำอยู่ตัวนี้แค่ขนมสัดมาเลยตัวนี้มาดึงบุกขึ้นนะขนมไปซับพูดเอา ดี่เลยนะปัจจัยเห็นว่าจะไปย่งมาเบิ่งหาดิ้่น้องนองพี่น้องน้องโค้งมาเบิ่งมาปัจจัยนเองไปทางนอ้องเ่เห็นได้มันข่าวอยู่เลย่ไหนนะเพืยอสิแจงยังี่เออโค้สิบสองแล้วโอเคหมดใช่โอเคพี่น้องดีมีแห้งครบรีมกระเทียมโซเน่เฟืองมาเนี่ยโซบีปีไม้ไม่มีแห้งดูแดงไม่ฮี้ อยูด่ดีไม่แห้งโชค m ắ นดำด้วยพี่น้องสบายดี